แอปเปิ้ลยังดกจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยละจ้า ใบร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ยังดกอยู่ลูกเขายังดกอยู่ นั่นนะ เดี๋ยวก็ร่วงจ้ะ เพราะว่าอากาศเป็นน้ำแข็งตอนกลางคืน เดี๋ยวก็ร่วงเนาะจ้ะเนาะมึงเนี่ยยังดกไหม เสียดายอยู่เลยจ้ะ เราพักหลังๆแม่ทิพย์ก็บ่ได้เก็บไปให้กวางเนาะจ้ะเนาะ อาทิตย์กว่าๆไม่อยู่บ้านก็เลยบ่ได้เก็บแม่พี่น้อง เนี่ยมึงติละจ้ะยังดกอยู่ พุ่นต้นน่ะมีต้นนั้นต้นหนึ่งที่แบบว่าใบยัง ร่วงบ่ทันหมดจ้ะพี่น้องใบ ต้นไต่ลงไปอะจ้ะ แต่ว่าก็ ยังดกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ ลูกเขา ยังดกเหมือนเดิม เขายังร่วงไม่หมด แต่ว่าถ้าเขาเกิดเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะลูกเขาเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวก็จะร่วงจ้ะเพราะว่าเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะเน่าแม่จ้ะพี่น้องเน่าแล้วก็จะร่วง อยู่นี่คล้ายๆแบบ คล้ายๆมันเป็นปกติอะจ้ะ ต้นแอปเปิลแหละ มีแอปเปิลแทบทุกบ้านว่าซั่นเถาะแทบทุกบ้าน เกือบหมดทุกบ้านว่าซั่นเถาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านแม่ทิพย์นี่มันมีแหละมันมีเป็นสวนน่ะ สวนแอปเปิลละข้างนอกก็มี ข้างนอกสวนก็มี บ้านแม่ทิพย์มันมีหลายจ้ะพี่น้องมันมีหลาย สวนแอปเปิลนะจ๊ะในสวนนี่ ในสวนนี่ก็จะมีอยู่สองอย่างมีแอปเปิลกับสาลีจ้ะในสวน และสวนก็สวนใหญ่พร้อมพี่น้องบ่แม่นสวนน้อยจ้ะ มึงนี่จ้ะ ความดกของเขา แล้วต้นตรงโน้นก็มีนะ ยังเหลือเหมือนกันต้นนู้น นู่นนะ ก็ดกเหมือนกัน ดกเหมือนกันต้นนู้นก็ เพราะว่าแม่ทิพย์บ่อยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องแม่ทิพย์ก็อ่า บ่ได้เก็บออกไปให้กวาง ลูกเขา ปล่อยไก่ออกหากินในจะข้าวจ้ะเพราะว่า เพิ่งกลับมาเมื่อวานตอนค่ำๆก็เลยไม่ได้ปล่อยเขาไม่ได้ เมื่อวานไม่ได้มาหาเขาเลยไก่ เพราะว่าบ่อยู่บ้านนะ นี่ไงจ้ะ วันนี้กัน แล้วต้นตรงโน้นนะจ๊ะพี่น้องเห็นบ่จ๊ะ แล้วแม่ทิพย์พามึงต้นพุ่นนะจ๊ะ ต้นพุ่นก็ยังดกนะจ๊ะ ต้นโน้นน่ะใบยังร่วงไม่หมด ยังเยอะเหมือนเดิม ต้นโน้นก็ ไอ้ที่ร่วงเมดก็สอคือสองต้นนี่จ้ะพี่น้องสองต้นข้างบนนี่นะ เนี่ยที่ใบเขาร่วงหมด แต่ลูกยังดกมาก ลูกยังดกมากเลยพุ่นนะ ลูกเขา ยังดกอยู่เลย ปล่อยไก่ออกเลี้ยงจากข้าวเพราะว่า อยู่โดนบ่ได้จ้ะหนาวอากาศเย็น แป๊บเดียวเดี๋ยวเขา เอาเขากลับคืน เข้าบ้านเขา ตั้งแต่ไก่เขาก็บ่อยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเขาอยู่ในบ้านเขาพุ่นนะ เขาอยู่ในบ้านเขาเลยเขาไม่ออกข้างนอก พาชมแอปเปิลเพลินๆคือเก่า ก่อนจะหมดพี่น้อง ก่อนเขาจะหมด มึง แม่ทิพย์นับหน่วยได้เลยจ้ะ นับลูกได้เลยกินแอปเปิลปีนี้ เพราะบ่ค่อยกินเลยจ้ะพี่น้องมันมันมันหลายมันเห็นหลายแล้วมันเกิดเป็นแบบบ่กินไปเลยแม่จ้ะพี่น้อง นอกจากเก็บไปให้กวาง ไก่ก็บ่กินคือกันจ้ะพี่น้องไก่ก็เลย ไก่ก็บ่กินแอปเปิล แต่กี้กินดีดีจ้ะ บัดหลังๆมาบ่กินคือกัน เพราะมันหลายแล้วมันกลายเป็นแบบ บ่อยากอะ มึงนี่จ้ะ น่าเสียดายเว้าถึงถึง ซื่อๆมันหั้งเอากลับบ้านเฮาบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่ามันราคามันแพงมันไกล ถ้าจะ เสียค่าใช้จ่ายในการแบบว่าขนส่งกลับบ้านเฮาน่ะ ซื้อกินอยู่พู้นโลดจั่งซี้นะแม่ทิพย์ถึงบ่บ่คิดสิเอากลับเพราะว่ามัน มันบ่คุ้มจ้ะพี่น้องมันบ่คุ้มมึงเนี่ยจ้ะ ไปก่อนนะคะคลิปนี้ ไปละค่ะ มึงพวกนาง พวกนางสิพากันเข้าบ้านแล้วเพราะว่า เขาบ่อยู่แล้วอากาศมันเย็นจ้ะพี่น้องมึง